ขยับมาดูอกุศลเจตสิกสิบสี่
พระเกษมปิดก็
อกุศลเจตสิกสิบสี่นั้นเราระบุไปแล้วว่าประกอบเฉพาะในอกุศลจิตสิบสองเท่านั้นนะนะดูนะ
จบ
เพราะฉะนั้น
น้ำจัง
กลุ่มนี้หาง่ายเพราะมีจิตแค่สิบสองดวงสิบสองดวงนี้เราแบ่งเป็นสามกลุ่มคือกลุ่มของโลภะมูลจิตแปดโทสะมูลจิตสองและโมหะมูลจิตสอง
หาปากกาไม่เจอ ค่ะค่ะ
สำหรับเจตสิกกลุ่มแรกคือโมหะอหิริกาอโนตปปะและอุทธัจจานั้นเป็นฝ่ายกลุ่มโมหะเนี่ยนะกลุ่มโมหะนี้เป็นหัวหน้าของอกุศลทั้งปวง
แถวบนนะแถวบน แถวบน
จึงประกอบในอกุศลจิตทุกดวงอ่ะมาดูอกุศลจิตสิบสองนะ
ถอยนะ ถอย
อกุศลเอ่อขอไปโมหะอหิริกาโนตปปะอุทธัจจะ
ถอยนะ
ประกอบในอกุศลจิตสิบสองทุกดวงเพราะ
ไม่เจอนะ
ทุกครั้งที่มีอกุศลจิตต้องมี
เห็นอีกเล่มมั้ง
โมหะ
มันมีไล่มาหลายเล่ม
โมหะเป็นแกนนำเลยโมหะนี่เป็นเป็นใหญ่ในอกุศลทั้งปวง
เป็นหัวตัว หัวหน้าตัว
เพราะฉะนั้นโมหะ รวมทั้งอหิริกาโนตปปะและอุทธัจจะด้วยนะ ถึงแม้ว่าอหิริกาโนตปปะอุทธัจจะจะไม่ใช่โมหะโดยตรงแต่เขาเป็นเหมือนลูกน้องของโมหะ
ลูกน้องโมไป
มีสภาพสภาวะเป็นแบบโมหะเหมือนกัน นะก็เลยรวมไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ในอกุศลจิตทุกดวงสิบสองดวง แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่สองคือโลภะทิฏฐิมานะเจตสิกสามดวงนี้เป็นกลุ่มของโลภะเพราะฉะนั้นจะประกอบได้ในจิตเฉพาะที่เป็นโลภะมูลจิตเท่านั้นอ่าซึ่งโลภะมูลจิตนี้เนี่ยเนี่ยนะ
ค่ะ
โลภะเจตสิกจะประกอบได้ทั้งหมดเพราะโลภะเจตสิกเป็น
โจโจ
เป็นหัวหน้าของ
โจเอาซองให้คนที่มาใหม่อ่ะ แล้วเสร็จแล้ว
เป็นหัวหน้าของโลภะ
ไม่มีตังค์
นะเป็นหัวหน้ากลุ่มนะโลภะเจตสิกจึงประกอบได้ในโลภะทั้งหมด
เขาไม่สั่งไม่เป็นไรนะ ผู้จัดการ
แต่ทิฏฐิกับมานะเป็นลูกน้องโลภะอีกทีหนึ่ง
ได้เยอะ
จะประกอบในโลภะมูลจิตเนี่ยลูกน้องกลุ่มนี้จะเป็น สภาวะที่มันจะเกิดคู่กันไม่ได้ จริงๆของสภาวะที่เกิดคู่กันไม่ได้ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องขัดแย้งกันนะ หรือมันจะต้องอยู่คนละฝ่าย
ต่างคนต่างอยู่
บางทีมันก็อยู่ฝ่ายเดียวกันนั่นแหละแต่มันไม่ได้เกิดคู่กัน เพราะอะไรเพราะว่าเป็นสภาวะที่เกิดพร้อมกันไม่ได้ บางทีการบางทีเราชอบคิดว่าถ้าเกิดพร้อมกันไม่ได้เหมือนมันจะต้องขัดแย้งกันต้องอยู่คนละฝ่ายแต่ความเป็นจริงมันไม่จริงเสมอไปเช่นทำไมถึงดูว่ามัน
เสียดายนะกระเป๋านะมันน่าจะเป็นร้อยร้อย
ทำไมเกิดคู่ไม่ได้ ทิฏฐิคือสภาพที่เห็นผิด
เออ
มานะคือสภาพที่เย่อหยิ่งถือตัว
เฮ้ยไม่เอา เสียเหลี่ยม
ในสภาวะจิตอย่างหนึ่งเนี่ยที่ขณะเราเย่อหยิ่งถือตัวขณะนั้นเราก็จะไปมีความเห็นผิดไม่ได้
แปดร้อย
ขณะที่เรามีความเห็นผิดก็จะไม่มีเย่อหยิ่งถือตัวมันคนละอันกัน
สะใจมากเป๊ะ มีแค่นี้ไม่มี
จริงอยู่ว่าเราจะมองว่าเอ๊ะเราเย่อหยิ่งถือตัวถือว่าเหมาะถือว่าเห็นผิดไหม
อันนี้เทียบอยู่ใกล้
ถ้าถามว่าเห็นผิดไหมจริงๆแล้วเย่อหยิ่งถือตัวถือว่าเห็นไม่ถูก
ใช่ใช่ใช่
ก็คือไม่เห็นที่ถูกต้อง
ภาษาไม่ทำ
อะไร
เขาอาจจะ
ก็ได้
เดี๋ยวเข้าใจที
รู้จริงแต่ว่าเย่อหยิ่งถือตัว
ไม่เข้าใจ
ใช่ป่ะถามว่าถามว่าโยมอาจจะเริ่มงงแล้วเห็นไม่ถูกถามว่าเห็นไม่ถูกต้องแล้วเห็นผิดไหมนี้ถามว่าเห็นผิดไหม
งง พูดเก่ง ใครเนาะ
คำตอบคือไม่เห็นผิด
ไม่ได้เห็นผิด
แต่ไม่ได้เห็นถูก
อ่าไม่ได้เห็นถูก
อ่า
เหมือนกับที่เราบอกว่าอ้าวขาวสีขาวกับสีดำบางคนคิดว่าต้องไม่ขาวก็ต้องดำมัน
ไม่ดำ
ไม่ใช่
บางทีมันอยู่ตรงกลางไงคือขาวก็ไม่ขาวดำก็ไม่ดำคือมันไม่ใช่ว่าถ้าไม่ใช่ซ้ายมันต้องอยู่ฝั่งขวานะละยากอยู่นะ
เทาเทา
ใครใคร
มานะ
ไอเดียเราไม่เหมือนใครเลย
มานะ
ใครใคร
มานะเราเคยเรียนมาแล้วจำได้ไหมว่ามานะละยากมากนะ
มาก
เพราะว่ามานะสุดท้ายที่สุดจริงๆแล้วจะต้องละถึงความเป็นพระอรหันต์เลยจึงจะละได้
ไปเป็นทาสเขา ท่านไปเป็นทาสเขา
อืม
เกิดในตระกูลต่ำ
อือฮึ
ไม่ฟุบก็บวม
มานะมากไม่ดีเนอะ
ไปเป็นทาสไม่เอาขี้เกียจ
ไม่บวมก็ฟุบ
ก็ก็ถ้าเราเย่อหยิ่งคิดว่าเราเป็นใหญ่เป็นโตเดี๋ยวหลังก็จะได้
ก็เป็น
แล้วมีลูกยังเป็นลูกใน
ไปเกิดตกต่ำไงนะ
ไม่
ทาส
แต่มัน
รู้ไม่เป็น
ถือตัวนะ
เบาบางมีมานะอ่อนน้อม
เพราะรู้ไงไม่เป็นไรอะ
อ่ะเพราะฉะนั้นมาสรุปของเรานะ
สกัดทาดี พูดได้ไม่ได้แต่เบา
ได้ดีแล้วก็
ขณะที่เรามีมานะเราไม่ได้เห็น
ไม่ใช่
รู้เห็นคุณหญิงอะไรที่มาหาบ้าง
ถูกก็จริงแต่เราก็ไม่ได้มีความเห็นผิด
แก
อ๋อผู้หญิงเลือกท่านผู้หญิงเรื่องท่านผู้หญิงนะ
ในส่วนสภาวะที่เห็นผิดมันเป็นอีกสภาวะหนึ่ง
อันนี้เลยอ่ะ
แต้ว
ความยึดถือเป็นตัวตน
ท่านผู้หญิงเรื่องอะ
ไม่ได้
สภาวะหนึ่ง
ท่านผู้หญิงนะ
แต่
ความมองเปรียบเทียบเย่อหยิ่งถือตัวเป็นอีกสภาวะหนึ่ง
ไปขาไพ่ เปตองกับเปภาษี
มันจะเกิดในเวลาขณะจิตเดียวกันไม่ได้
ท่าน
อ่ะเพราะฉะนั้นทิฏฐิกับมานะนะจึงเป็นสภาวะที่ไม่ได้ไปคู่กัน อ่าไม่ได้ไปคู่กันต้องเกิดทีละหนึ่งเท่านั้น
ต่อเนื่องได้
ทิฏฐิเรารู้ทันทีว่าต้องเกิดอยู่ในโลภะมูลจิตดวงไหน
โจมันมีหลุดอยู่แผ่นนึงนะลูก
ทิฏฐิคตะทิฏฐิคตะธรรมยุทธ์
รู้ไหม อ่าต้องรู้ว่าอยู่ในทิฏฐิคตาสัมปยุตนั่นเองถูกต้องเลยสี่ดวง นะ โยมหลายท่านยังมองตาแป๋วเลยยังนึกไม่ออกเลย
ตาแป๋วเบลอ
ต้องบอกขอเวลาอีกห้านาทีถ้าอีกห้านาทีจะนึกออกอ่า
เดี๋ยวเขาจัดระเบียบ
ขอเวลานิดหนึ่งนะ
มานะคติ
ทิฏฐิจะต้องประกอบอยู่ในทิฏฐิคตาสัมปยุตเพราะว่าทิฏฐิคตาสัมปยุตสี่ดวงชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น
พิธีกตะ
จิตที่ประกอบด้วยทิฏฐินั่นเองประกอบด้วยความเป็นผิดสี่ดวง
และความ
น้องแต้วฉันยังโง่โง่นะใช้
ส่วนมานะก็จะไปอยู่ในฝ่ายที่
ดินสอกดไม่ได้ไปซื้อไปตั้งสิบอันยกให้อ้อยไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ทิฏฐิคตาสัมปยุตก็คือ
ใช้ปากกา
ทิฏฐิคตะ
ทำแล้วมันเขียนแล้วมันหักตลอดเลย
วิปยุตนั่นเองสี่ดวง
เอากดแรงไป
ไม่รู้ฉันเลยไม่เอาแล้วดินสอกด
มีเคยมีบางคนเลยถามว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเกิดเราเกิดโลภะเนี่ย
ฝากเขาซื้อมาจากญี่ปุ่นไปหมดเลยยกให้
ถ้าเราไม่มีทิฏฐิเราก็ต้องมีมานะหรือเปล่า เพราะว่าโลภะมีอยู่แปดดวง
อืม
สี่ดวงมีทิฏฐิสี่ดวงมีมานะ
อ่า
ถ้าเราไม่มีทิฏฐิแสดงว่าทุกครั้งที่เราเกิดโลภะไม่มีทิฏฐิก็ต้องมีมานะ
ต้องมีมานะ
มานะแน่นอน
เปล่าหนอ
คำตอบก็คือไม่จริงนะ
ไม่แน่
ไม่จริง
เพราะว่ามานะเป็น
อ่าเดี๋ยว
เออเห็นไหมโยมกัปตันนึกออกแล้วแต่นึกชื่อไม่ออกใช่ไหม
มันไม่มามามั่งไม่มามั่ง
เป็น อนิยต
อ่า
ฉายา
โยคี
โยคีเจตสิก
อันนี้ใช่อันนี้
อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า
อันนี้
กถาจิก็คือเกิดเป็นบางครั้งบางคราวเพราะฉะนั้นเมื่อมานะเขาเกิดเป็นบางครั้งบางคราวแสดงว่าคราวที่เขาไม่เกิด คราวที่เขาไม่เกิดก็เป็นโลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิคตาวิปยุตที่ไม่มีมานะนั่นเอง เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเราเกิดโลภะแบบไม่มีมานะหรอกอย่างนี้เวลาเราไปซื้อของเราเห็นไอ้นี่สวยนั่นสวยโลภะเกิดตลอดเนี่ยแต่ไม่มีมานะหรอกเพราะเราเห็นแค่มันสวยแล้วก็อยากได้แค่นั้นเองอยากได้อยากได้ไม่ได้มีมานะอะไร
เกิดตลอดทาง เกิดตลอดทาง
โลภะปกติ
แล้ว แล้วก็ไม่ได้ผิดแล้วก็ไม่ได้มีความเห็นผิดเลยหรอกแต่มันอยากได้
โลภะปกติ มันเคยชิน มันอยาก
เออแล้วก็มันละไม่ออกด้วย
โลภะดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โลภะแบบนี้จริงๆเราพอเราไปเรียนเรื่องกรรมหรือเรื่องอะไรก็จะเห็นเราจะว่ามีระดับมีดีกรีไง
อืม
ที่เราบอกเป็นดีกรีระดับของความรุนแรงของโลภะ
ความเข้ม ความรุนแรง
แล้วก็แบบมีโลภะแบบชอบธรรมคือ คำว่าคำว่าชอบธรรมฟังดูแล้ว
สมนัส
คนคนได้ยินแล้วจะเข้าใจความหมายผิดเอา ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม
ไปเอามาคืน
ถูกต้องตาม
เอ่อกับไม่ชอบธรรมะก็คือไม่ถูกต้องตามทำนองคลอง
แล้วสามร้อยคืนไหม
ชอบธรรมะ
ธรรมไง ก็คือพูดง่ายว่าเป็นโลภะที่สุจริตกับทุจริตนั่นแหละว่างั้นเถอะ
ไม่รู้ สนใจ
นะถ้าโลภะสุจริตก็คือโลภะที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมก็
ห้าร้อยไม่ใช่นะ รู้ไหมห้าร้อยอะไร ที่ทำบุญที่ที่ที่อะไรนะที่ไป
ก็ไม่มีปัญหาอะไร อยากได้ก็ไปเออเห็นแล้วก็อยากได้ก็ซื้อ
เขาบอกก็ไม่เอาตังค์มาสักบาทเดี๋ยวเขาจะไปเกิดเกิดอะไรไม่รู้นะพี่อูออกไปทั้งวันแล้วเนี่ย
ก็เป็นโลภะเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าสุจริตก็ไม่พาตกนรกแต่ก็จะทำให้เรา
อย่างนี้ทวงได้ไหม ได้
มีอกุศลเกิดก็ต้องรับวิบากในอนาคต
ชอบทำ
ต้องเหนื่อย
เหมือนกัน รับวิบากที่ไม่ดีนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องดีเราต้องเรียนรู้มันจะได้รู้จักดีกรีไม่งั้นคนก็จะชอบ
ที่นู่นยังไม่คืนเลย
คนชอบเหมาอ่ะคือเหมาว่าอกุศลก็อกุศลหมดแล้วก็คิดว่ามันเท่ากันหมดอะไรเกิดหน่อยหนึ่งก็ระแวงระแวงไปหมด อะไรเกิดหน่อยก็เศร้าหมองหมด อะไรนิดอะไรหน่อยจิตเศร้าหมองหมดเลยยิ่งหนักกว่าเดิมเลยนะ
กินอะไรอร่อยนะคะ
ต้องรักษาจิต
ก็บอกว่าโลภะโยมบอกโง่ไหมไม่คิดบ้างว่า
บ้าน
มันทำไมไม่คิดว่าได้อำนาจกุศลที่เราทำมาเป็นเหตุให้เราได้กิน
ใช่ตกลง ใช่
มาเพราะงั้นเราต้องทำ
อ๋อ
ดีมากเลย
กุศลให้ยิ่งขึ้น
ลิ้นเราแข็ง
ไม่ค่ะพอเขาจะทำอะไรนิดนึงก็โลภะยังถามว่าบ้าเปล่า
ไม่หรอก
โลภะ
จริงๆต้องดูก่อนว่าเขาเตือนอย่างเช่นเขาบอกตัวเองอะว่าเออมันเป็นโลภะเอออย่างนี้ก็โอเคเป็นการเตือนตนให้รู้ว่ายังเป็นโลภะอยู่
ไม่ใช่ค่ะมันเลยเศร้าหมองทั้งวันเลย
ไม่ให้รู้ว่าเป็นโลภะแต่ไม่เศร้าไงเออถ้าเตือนตนอะโอเคแต่ถ้าบอกโอ้ยนี่โลภะอย่างเงี้ยไม่ดีไม่ดีเศร้าหมองอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็ไม่ไหวนะเพราะเราก็ต้องดูแล้วก็ต้องแบบรู้รู้ทันมันแล้วก็เออโลภะโลภะ
ใช่ ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยชื่นบาน
เบิก
เออเราก็
นะคะ
บานใช่
รู้แล้ว
เป็นวิมุตติ
เออ